สวัสดีครับ ป้ากันทำแล้วครับผม บุญส่งชาแนลพยักล้านนาพาทัวร์ครับผมชีวิตในต่างแดน วันนี้ผมจะปามาพอคอกงัวนะครับเนาะ ปามาพอโครงสร้างของคอกงัวครับผม แต่ว่าเป็นโครงสร้างโดยรวมนะครับเนาะ เดี๋ยววันหน้าผมจะอัดคลิปเฉพาะจุดนะครับเนาะ เฉพาะจุดไปเจาะจงอีกทีหนึ่งว่าผมจะได้แต่วันนี้ผมจะขอนำเสนอแบบภาพรวมครับผมว่าคอกเพิ่นเป็นจะได้ครับผม อันนี้คือด้านหน้าคอกครับ ด้านหน้าคอกที่งัวออกมากินหญ้าครับผม สามารถล็อกได้นะครับผม สมมุติถ้างัวมันเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นต้องการฉีดยาให้มันจะล็อกคอมันแบบนี้ครับผม มันก็สามารถล็อกได้ มันจะมีตัวปรับอยู่ด้านข้างครับ ยกขึ้นยกลงครับ อันนี้ทางเดิน ก็รถสามารถเข้าได้นะครับเนาะ รถที่เอามาย้ายหญ้าครับผม อันนี้จะเป็นทางลง เพราะว่าไอ้คอกงัวนี่ไอ้ทางเดินเนี่ยจะยกระดับขึ้นมาครับผม งัวจะอยู่ด้านลุ่มครับผม งัวก็จะอยู่แบบนี้ครับผม ด้านลุ่มลงไป เดี๋ยวผมจะพาไปพอ ด้านหลังคอกนะครับเนาะ อันนี้คือตั้งหลังครับผม ตั้งหลังก็ไอ้ ถังน้ำนะครับเนาะ ถังคือมันน้ำกินเนี่ยก็คือ เพิ่นจะแปลงแบบว่าสองคอก สองคอกกินได้จุดเดียวเนี่ยครับผม มีจุดเดียวปุ๊บแต่ว่าสองคอกสามารถออกมากินได้เพิ่นบ่ได้เนี้ยเพิ่นบ่ได้เนี้ยใหญ่นะครับเนาะ บ่ได้เนี้ยใหญ่เหมือนบ้านเฮาเนาะ บ้านเฮานี่หล่อต่อซีเมนต์ เนี่ยครับผม เนี่ยแค่นี้เองครับ แล้วก็น้ำมันก็จะเป็นลูกร้อยนะครับเนาะ เป็นลูกร้อยเวลางัวมันกินปุ๊บน้ำก็จะเปิด อัตโนมัติ แล้วก็จะมีระบบไอ้น้ำอุ่นด้วยครับผม มีปรับอุณหภูมิใดครับ เวลาหน้าหนาว อันนี้ด้านข้างก็จะเป็นเต็นท์ เต็นท์เวลาฝนตกครับผม ฝนตกก็เฮาก็เปิดปิดลงได้ มีพัดลมคือ ทุกคอกครับ ทุกล็อกทุกล็อกทุกล็อกครับผม พัดลมตัวใหญ่ครับผมอยู่ข้างบน เปิดตลอดเวลาครับ หน้าหนาวหน้าร้อนเปิดตลอด งัวมันสู้หนาวได้อยู่แล้วนะครับเนาะ งัวไม่เป็นงัวพันธุ์เมืองหนาวครับผม พันธุ์ลีมูซิน งัวฮันอู เนื้อฮันอูครับผม อันนี้ก็คือ หลังคาตรงกลางนะครับเนาะ จะมีช่องระบายอากาศ อันนี้ผมจะปามาพอ คอกที่ว่ามันบ่มีงัวนะครับเนาะ จะเป็นลักษณะนี้ครับผม อันนี้เป็นไถขี้ของหมดแล้ว เป็นไถขี้ของหมดแล้ว แล้วมันจะอยู่ เนี่ย ทางเดินก็ยกสูงขึ้นครับผม งัวก็ยื่นคอออกไปกินหัวอาหารกินหญ้าได้ เนี่ยครับ คอกแต่ละล็อกแต่ละล็อกสามารถอันนี้คือเปิดประตูออกได้นะครับเนาะ ประตูนี่ สามารถเปิดปิดได้เวลาเปิดไถขี้มันจะไถแบบนี้ครับผมไถ ลงไปด้านหลังเลยครับผมเนี่ยครับ ไถขวางไถขวางแล้วก็เอาไปเก็บอยู่ด้านหลังเลยเนี่ย เก็บอยู่นี่เวลาเปิดขายขี้ มันจะมีรถ10 ล้อมีรถแมคโครมาตักอีกทีหนึ่ง ล้อหลายๆเปิดขายเป็นล็อตเป็นล็อตเป็นล็อตเลยครับผมอันนี้คือโกดังเก็บขี้ครับอยู่ข้างหลังเลย เนี่ยประตูมันสามารถเปิดแบบนี้ได้ครับผม เนี่ย อันนี้คือ เฉพาะล็อกนะครับเนาะ ล็อกเนี่ยคือปิดประตูเปิดประตูได้แบบนี้เลยครับ เปิดได้รอบทิศทางครับผม ผมก็บ่แม่นช่างนะครับเนาะ <laughs> บ่แม่นวิศวะก็คือเอาตาม ความเข้าใจของผมนะครับเนาะแล้ว ก็น่าจะเป็นประโยชน์อยู่ครับผมสำหรับคนที่พอนะครับเนาะ เป็นประโยชน์บ่มากก็น้อยครับผม เนี่ยผมสามารถเปิดปิดได้เวลา เปิดไถขี้กะ ย้ายงัวกะเนี่ย อันนี้คืออีกมุมหนึ่งครับเนาะมุมด้านในที่ว่าเวลางัวออกไปกิน เนี่ยมันจะมีจ่องมันจะเป็นล็อก หูนี่สำหรับล็อกประตูครับผม เจาะเสาตรงกลางเลยครับผม ตรงกลางนี่ก็จะล็อกเนี่ย ล็อกแบบนี้ อันนี้คือ ประตูมันเปิดมันปิดเข้าหากันนะครับเนาะแต่กี้พอคอกงัวก็จะนึกภาพออกอยู่ครับว่ามันเป็นไปได้ เนี่ยครับ อันนี้คือประตูสามารถปิดหากันได้สำหรับ วันนี้เปิดไม้ ซ่อมบำรุงคอกครับคอกที่ว่างเนี่ยพัดลม เวลางัวอยู่ก็เปิดตลอดเวลาเลยครับผมอยู่ข้างบน ล็อกละตัวล็อกละตัว หลังคาก็เป็นสังไทยเหมือนบ้านเฮาครับผมสังไทยธรรมดาบ่มี ฟาร์มนี่บ่มีเปิดประตูด้านบนครับผม แต่ผมหันในคลิปในอย่าง บางตีเพิ่นว่ามันมีเปิดปิดได้นะครับผม หลังคาเนี่ย ก็จะเป็นไฮเทคอีกอย่างนึงครับเนาะแต่ว่าฟาร์มนี่มันบ่มีครับผมแต่ฟาร์มนี่ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ ฟาร์มยังใหม่อยู่เลยครับผม อันนี้คือเต็นท์ก็คือปิดได้ด้านข้าง ปิดด้านข้างด้านหลังปิดหมดเลยครับผมเวลาพายุเข้าก็ เวลาหิมะตกก็เวลา ลมฝนตกลมแห้งเนี่ยครับผมปิด มันก็จะปิดได้ครับผม เป็นในมอเตอร์ไฟฟ้าครับผมเป็นออโต้ครับ กดปุ่มไปก็เราก็บ่ต้องไป เนี่ยหยังมันก็ทำงานโดยอัตโนมัติของมันครับผม สำหรับเต้นนะครับผม เต้นรอบคอก นี่ครับ ปิดหมดเลยครับผม ตะกี้ผมเพิ่งพอที่มันบ่ปิดนะครับเนาะอันนี้ก็หันไปแล้วครับผมที่ปิด อันนี้คือประตูด้านหน้าครับ ประตูด้านหน้าก็ สามารถสไลด์หากันได้ปิดจนปิดขอกหมดเลยครับผม มันจะมี5บานครับผม5บาน ด้านข้าง2บาน ด้านข้าง2บานแล้วก็บานกลาง อีกบานหนึ่ง รวมเป็น5บานแต่ว่า สามารถสไลด์หากันได้ สไลด์ เปิดไปสุดเลยครับผมเวลาเขาเปิดออกเขาก็เปิดสุดเลย วันนี้ฝนตกครับก็เลยได้มาพอตัวว่ามันเปิดปิดประตูเปิดปิดเต็นท์จะได้นะครับเนาะ อันนี้ก็คือพอไอ้ ขอกครับ เนี่ยครับลักษณะแบบนี้ไอ้ตี ไอ้เหล็กที่ทำมุมเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยก็คือสามารถปรับได้นะครับเนาะ มันจะมีตัวหมุนอยู่ครับผม เวลา เราไปล็อกปุ๊บ เนี่ยเวลาเราเปิดเข้าไปไปล็อกเนี่ย เนี่ยครับ ล็อก ตรงกลางก็มีตีล็อกอีกมันจะมีตีล็อกสองตีครับ แล้วก็เหล็กตีห้อยลงมาเนี่ยมันจะสามารถปรับได้เนี่ยมันจะมีตีหมุนสามารถหมุนได้เวลามันบ่ตรงล็อกนะครับเนาะเราก็ปรับเอาครับผม นี่ครับ เนี่ย ตี้หมุน ตี้หมุนตี้ผมบอกครับผม เวลามันบ่ตรงล็อก บ่ตรงฮู เฮาก็ปรับนี่เอา เอาขึ้นลงได้ครับผม เนี่ยครับ เนี่ย ฮูเนี่ย ถ้ามันสอดเข้าไปบ่ตรงฮูครับผม เฮาก็สามารถปรับตั๋วตะกี้อะ บิดขึ้นลงได้ครับผม อันนี้ก็จะเป๋นในอ่างน้ำ งัวจะกิ๋นได้สองคอกนะครับเนาะ อ่างนึ่ง ถังน้ำเนี่ย งัวสองคอกสามารถออกมากิ๋นได้ เนี่ยครับ ถ้ามันบ่ตรงล็อกเนี่ย เฮาก็ปรับเอานะครับ เดี๋ยววันหน้าผมจะถ่ายเฉพาะคลิป ไอ้ หื้อผ่อเจาะจงเป๋นจุดเป๋นจุดเนาะครับเนาะ อย่าลืมติดต๋ามนะครับเนอะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาเต้าอี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ